สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นอากาศดีนี้นะครับ พบกับผมนะครับ วิถีไทยบ้านคนบ้านนาชีววิถีเกษตรพอเพียงนะครับ การทำนาไม่ไถนะครับ การทำนาแบบประหยัดต้นทุนนะครับ ที่เห็นนี่คือนาข้าวที่ไม่ได้ไถนะครับ ตอนนี้ฝนตกดีมากครับ ปีนี้นะครับ ฝนตกตั้งแต่กุมภามีนาแล้วก็เมษานะครับการทำนาแบบไม่ไถนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็จำเป็นเลยนะครับ ก็คือน้ำครับ ต้องมีน้ำนะครับ ถ้าไม่มีน้ำนะครับ มันจะไม่ได้ข้าวนะครับ มันจะได้แต่หญ้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ การทำนาแบบไม่ไถเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ ได้เกินครึ่งเลยนะครับนะพอมีน้ำนะครับ ฝนตกนะครับ ข้าวที่ร่วงจากการเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวนะครับ มันก็จะงอกนะครับ งอกขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นี่คือข้าวที่งอกจากข้าวที่ร่วงนะครับ ข้าวที่ร่วงนะครับ เสมอกันเลยครับ ต้องมีน้ำนะครับ พอดีพอเหมาะนะครับ ถ้ามีน้ำนะครับ พอดีพอเหมาะนะครับ ข้าวมันก็จะงอกขึ้นมาเสมอกันเลยครับสวยงามมากเลยครับ ต้องมีน้ำนะครับ ถ้าไม่มีน้ำนะครับ มันก็จะไม่ได้นะครับ ข้าวนะครับ ที่งอกการทำนาปัจจุบันก็ไถนะครับ ไถแล้วก็ปั่นนะครับ หว่านนะครับ ต้องใช้ต้นทุนเยอะนะครับ ถ้าเราประหยัดต้นทุนได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ครับ ผมเคยทำครับคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ นานแล้วครับนะครับ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ การทำนาไม่ไถนะครับ เป็นการทำนาแบบประหยัดต้นทุนนะครับ เราต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ชาวนาต้องปรับเปลี่ยนนะครับ หาวิธีนะครับทำอย่างไรให้ต้นทุนมันต่ำที่สุดนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับน้ำมันแพงนะครับ ค่าไถแพงนะครับ ค่าไถแพงมากเลยครับ น้ำมันราคาสูงมากเลยครับ เรามาทำนาแบบไม่ต้องไถนะครับ ก็ประหยัดต้นทุนนะครับ เกินครึ่งครับนะครับ เกินครึ่งนะครับ ผมเคยทำคลิปวิดีโอไว้นานแล้วนะครับ หลายปีก่อนนะครับ แล้วก็ห่างหายไปหลายปีครับ สองปี สามปีนะครับ เนื่องด้วยเหตุจำเป็นนะครับ ผมประสบอุบัติเหตุนะครับ รถชนนะครับ ก็ถือว่ารุนแรงนะครับ เกี่ยวกับสมองครับ กระทบกระเทือนทางสมองอย่างรุนแรงนะครับ ช่วงนี้ก็ดีขึ้นครับ แต่ยังไม่หายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอทำงานได้ครับ ก็เลยต้องเข้ามาดูไร่ดูนาดูสวนนะครับ วันนี้ก็เลยจะนะครับมาพูดถึงการทำนาไม่ไถนะครับนะครับ แล้วก็จะมาทำให้ดูนะครับว่าเราทำอย่างไรนะครับ บางท่านนะครับคอมเมนต์มาผมไม่ได้ตอบนะครับ ช่วงนั้นก็ป่วยครับนะครับ นอนพักรักษาตัวนานนะครับ ผมได้มีโอกาสก็ต้องมาดูไร่ดูนานะครับ แล้วก็จะมาทำการทำนาแบบไม่ไถนะครับทำได้จริงนะครับ ประหยัดต้นทุนได้จริงนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือน้ำนะครับ น้ำต้องมีน้ำครับ ปีนี้นะครับ น้ำดีมากครับ ดีนะครับ ดีดีจนเกินไปนะครับ เยอะมากเลยครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปวิดีโอการทำนาไม่ไถครับ ให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็น้ำพอดีนะครับ น้ำพอดีถ้าฝนไม่ตกนะครับ เราก็ต้องมีน้ำนะครับ สูบน้ำใส่ให้นะครับ ให้กับข้าวนะครับ ข้าวก็จะโตสวยงามครับ ทีนี้นะครับ ถ้าข้าวที่มันร่วงที่มันบางนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มันจะบางนะครับ อันนี้เป็นข้าวที่ร่วงจากรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ ทีนี้ถ้าข้าวมันบางนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นนะครับ เราทำอย่างไรนะครับ เราก็จะไปถอนนะครับ ตรงข้าวที่มันหนาๆนะครับ ข้าวที่มันหนาๆนะครับ แถวๆนั้นนะครับ หรือตรงที่ ที่มันหล่นเป็นกระจุกนะครับ เราก็ถอนมานะครับแล้วก็มาดำนะครับดำแซมนะครับตรงที่มันว่างๆนะครับ ดำข้าวแค่ต้นเดียวครับนี่ครับ ข้าวงอกนะครับแค่ต้นเดียวนี่ครับมันก็จะแตกกอนะครับ เยอะครับกอใหญ่นะครับต้นหนึ่งได้เกือบสี่สิบต้นห้าสิบต้นนะครับ ต่อหนึ่งเมล็ดนะครับ ตรงนี้เป็นข้าวที่มันบางนะครับ เราก็ต้องเอา ต้นกล้าไปถอนต้นกล้ามานะครับถอนต้นกล้า บริเวณที่มันหนาๆนะครับมาแซมนะครับ แซมให้มันเต็มนะครับ ดำแค่ต้นเดียวพอครับผมนะครับ ทีนี้พอ ข้าวนะครับโต นะครับ โตได้ที่พอประมาณนะครับ เราก็จะตัดหญ้าครับตัดทั้งหมดเลยครับ ครับตัดให้ติดพื้นเลยก็ได้ครับเหลือแต่ตอข้าว นะครับเหลือแต่ตอข้าว นะครับ เสร็จแล้วข้าวมันก็จะพุ่งนะครับมันก็จะโตเร็วนะครับ โตเร็วแล้วก็ต้องมีน้ำด้วยนะครับ น้ำก็ต้องท่วมนะครับท่วม ข้าวท่วมหญ้านะครับหญ้าก็จะตายนะครับ หญ้าจะโตไม่ทันข้าวข้าวมันก็จะโตเร็วช่วงนั้นเราก็จะให้ปุ๋ยครับ ปุ๋ยที่ใช้นะครับ จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยหมักซะส่วนใหญ่นะครับ ช่วงนี้ ปีนี้นะครับ น้ำมันแพง นะครับมันน้ำมันแพงแล้วก็ปุ๋ยก็แพงครับ นี่ครับ ผมถึงเล่าให้ชาวไร่ชาวนานะครับทำให้ชาวไร่ชาวนาดูนะครับว่าเราต้องปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ ทำนานะครับต้องประหยัดต้นทุนให้ได้ครับนะครับ ก็เลย ทำนาแบบไม่ไถนะครับ ผมก็ดูจาก คลิปวิดีโอจากปราชญ์หลายๆท่านนะครับอาจารย์หลายๆท่านก็มา ปฏิบัติแล้วก็ทำดูได้ผลจริงครับ ได้ได้ดีครับได้ดีถ้าเรามีน้ำนะครับถ้าไม่มีน้ำก็ จะได้หญ้าครับครับเป็นเรื่องจริงครับถ้าไม่มีน้ำให้จะได้หญ้านะครับ มันอยู่ที่พื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องดูด้วยครับว่ามีน้ำไหมนะครับฝนตกดีไหมนะครับ ถ้าฝนตกดีมีน้ำให้นะครับ ข้าวก็จะงามสวยงามมากเลยครับ ออกรวงนะครับ สมบูรณ์นะครับให้ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สีเขียวสีแดงนะครับแล้วก็ฮอร์โมน ไข่ฮอร์โมนนมสดฉีดไปเลยครับไม่เป็นไรครับ ยิ่งฉีดยิ่งดีครับ ผมไม่ค่อยได้ฉีดครับ จะเดินรถเอาครับใส่ครุถังนะครับเพราะว่าเรามีน้ำอยู่แล้ว เราก็ถือขวด จุลินทรีย์เข้าไปแล้วก็ผสมแล้วก็สาดไปเลยครับจบนะครับไม่ยากครับ ง่ายๆนะครับ นะครับเดี๋ยว ผมจะตัดนะครับ ตัดให้ดูนะครับ ตัด ข้าวนะครับ แล้วก็ ตรงที่มันบางๆไม่มีข้าวเราก็จะไปดำนะครับ ไปแซมนะครับ ตรงที่ไม่มีข้าวขึ้นนะครับ นะครับ เป็นการทำนาแบบไม่ไถนะครับ เป็นการทำนาแบบยุคใหม่นะครับ เราต้องปรับเปลี่ยนการทำนานะครับ ผมทำให้เกษตรกรดูนะครับ เกษตรกรรุ่นเก่าก็อาจจะ ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็ต้องทำให้ดูผมชอบลองครับชอบทำนะครับ แต่ทำไปเรื่อยครับจะปลูกผักปลูกอะไรผมก็ชอบลองครับ ชอบทำนะครับถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดหญ้านะครับตัดข้าวนะครับเราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าตรงไหนมันบางนะครับไม่มีข้าวเราก็เอาไปแซมเลยครับ ดำเลยครับดำดำ ตรงที่บางๆนะครับดำแค่ตัวเดียวพอครับ เดี๋ยว มาตัดหญ้านะครับดูเลยครับแล้วก็สังเกตเห็นเลยครับว่าตรงไหนมันบางนะครับเสร็จแล้วฝนตกมาพอดีครับ น้ำก็จะท่วมนะครับปีนี้น้ำเยอะมากครับเต็มรุบเลยครับ นะครับ ภาษาชาวบ้านก็ว่า ครับ เยอะโพดครับดีเกิน นะครับเดี๋ยวเรามาตัดหญ้านะครับ ตัดข้าวนะครับทำนาแบบไม่ไถ ด้วยกันครับ เราตัดข้าวนะครับ แล้วก็หญ้านะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ไปเดินดูนะครับบริเวณที่ มันบางนะครับ เราก็ใช้ครับต้นกล้านะครับ ต้นกล้าที่เราไปหาถอนมานะครับ บริเวณที่มันหนาๆนะครับเราก็จะเอามาแซมบริเวณที่ มันบางๆนะครับ นะครับเราตัดเสร็จแล้วนะครับ ข้าวกับหญ้ามันก็จะขาดนะครับ เราก็จะเดินดูนะครับ ว่าตรงไหนมัน บางนะครับแล้วก็ไปแซมนะครับ หรือว่าเรา เดินแซมก่อนก็ได้ครับง่ายนะครับ ทีนี้การตัด หญ้านะครับตัดข้าวนะครับให้ใช้ใบเลื่อย เป็นแบบใบเลื่อยวงเดือนนะครับแล้วก็คมๆนิดนึงนะครับ มันจะตัดง่ายนะครับอันนี้ผมใช้ แบบใบพัดนะครับมันก็เลยตัดยากนิดนึงครับ ตัดไม่ค่อยสวยนะครับ เป็นเทคนิควิธีการทำนาแบบไม่ไถนะครับประหยัดต้นทุนครับไม่ต้องไถไม่ต้องปั่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ หาแซมครับ ครับแซมหรือว่าเราเดินแซมก่อนก็ได้ครับ เดินแซมก่อนว่าตรงไหนมันบางนะครับเราก็จะมองเห็นสังเกตเห็นนะครับ เราก็จะแซม โดยต้น กล้านะครับที่เราไปหามานะครับ บริเวณนี้นะครับ ไม่มีข้าวขึ้นเลยครับ เราก็ ใช้ต้นกล้า ดำครับดำแค่ต้นเดียวพอครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอครับ ไม่ต้องกลัวข้าวจะตายครับ ข้าวตายยากครับ ดำห่างๆเลยก็ได้ครับ มันก็จะแตกกอดีครับ แล้วก็แซมไปทั่วนะครับ หรือว่าเดินแซมก่อนก็ได้ครับ ง่ายนะครับ ที่ผมเคยทำมาครับ ทดลองมาครับ ก็ได้ผลครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เราต้องทำนาแบบยุคใหม่นะครับ ประหยัดต้นทุนครับก็เหมือนกันดำนานะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอขึ้นมาใหม่ช่วงนั้นก็ป่วยครับ สองสาม ปีครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ สองปีสามปีครับ อาการก็ดีขึ้นเยอะครับ เข้าปีที่สามแล้วครับ ก็พอได้นะครับ พอไปไหนมาไหนได้นะครับ ดูไรนา ดูผักปลาครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยมาทำการทำนาแบบไม่ต้องไถให้ดูนะครับ ช่วงนั้นผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ สองสาม ปีนะครับรอดมาได้ก็ดีแล้วครับ ครับ จริงๆแล้วเขาว่าผมไม่รอดนะครับ แต่เรารอดมานะครับ เราก็ต้องมาทำต่อครับ ตามแนวทาง วิถีเกษตรไทยบ้านนาครับ วิถีเกษตรพอเพียงครับประหยัดต้นทุนได้จริงนะครับ แต่ว่าชาวไร่ชาวนารุ่นเก่าๆอาจจะ ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ครับเราเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ครับเราต้องปรับปรุงแก้ไขครับ ไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้ครับ น้ำมันแพงครับ น้ำมันก็แพงครับปุ๋ยก็แพง ครับต้องหาวิธีครับ ถ้าเรามีน้ำนะครับสำคัญจริงๆเลยก็คือน้ำนะครับ ต้องมีให้น้ำให้ได้นะครับไม่งั้น หญ้ามันก็จะขึ้นแทนข้าวครับจริงๆครับ บริเวณไหนที่มันบางเราก็ไปแซมนะครับ ตรงนี้ไม่มีข้าวแล้วก็แซมเข้าไปเลยครับ ดำต้นเดียวสองต้นก็ได้ครับ เดี๋ยวข้าวก็จะแตกกอครับ ความสามารถของข้าวครับแตกกอได้เยอะครับ กอเดียวเม็ดเดียว แตกกอได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ต้นนะครับต่อกอ บริเวณนี้ครับไม่ค่อยมีข้าวขึ้นนะครับ เราก็แซมเลยครับ แต่จริงๆแล้วถ้าง่ายก็ เดินแซมให้หมดครับก่อนแล้วก็ตัด มันจะง่ายนะครับ ใช้เป็น ใบมีดตัดหญ้าแบบวงเดือนนะครับมันจะง่ายคมครับใหม่ๆครับคม เดี๋ยวฝนมาครับฟ้ามืดๆฝนมาเสร็จ พอดีครับ น้ำก็จะท่วมต้นข้าวก็จะพุ่งครับมันไม่ตายครับ จะพุ่งเร็วครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับ ได้เลยครับ ดำตามที่ มันบางๆนะครับบริเวณที่มันบางๆ ถ้าเราเดินแซมก่อนนะครับมันก็จะดูง่ายครับ แล้วค่อยตัดทีหลังทีเดียวครับ จบนะครับ ฝนตกมานะครับ พอดีครับ น้ำก็จะท่วมหญ้า หญ้ามันก็จะตายครับ ข้าวก็จะพุ่ง กว่า ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ย ฉีดฮอร์โมนนะครับ อยากให้มันโตเร็วครับ แล้วก็ หว่านปุ๋ยเคมีนิดหน่อยก็ได้ครับ ยูเรียครับ แล้วก็แซมบริเวณที่ มันบางๆนะครับ แล้วก็ดูตรงไหนบางๆ แล้วก็แซมเข้าไปเลยครับ แล้วก็ ทำให้ทั่วเลยครับ นี่ก็ เป็นการทำนาแบบไม่ไถนะครับ มาทำให้ดูพอสังเขปนะครับ เราก็จะแซมนะครับ ตรงที่บางๆนะครับ บริเวณที่มันไม่มีข้าว เราก็แซมเลยครับ ต้องลองต้องทำครับ ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่ได้รู้ครับ แล้วก็ ดำให้ทั่วเลยนะครับ พอข้าวมันโดนตัดมันก็จะพุ่งครับ ข้าวมันกลัวตายครับ มันก็จะพุ่งเร็วครับ แสงหญ้าครับ ตรงไหนมีหญ้าเยอะนะครับ น้ำก็จะต้องท่วมหญ้าครับ หญ้ามันก็จะตายนะครับ เป็นการทำนาแบบไม่ไถนะครับ บริเวณที่ว่างๆแล้วก็จะ แซมให้ทั่วเลยครับ ประหยัดต้นทุนได้จริงครับ แต่ต้องมีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ จะได้หญ้าแทนครับผม เทคนิคดีๆครับ การทำนานะครับ โอกาสหน้า นะครับ หรือ สุขภาพดีนะครับ เข้ารูปเข้ารอยยังไงก็เจอกันอีกครับ กับวิถีไทยบ้านคนบ้านนาชีววิถีเกษตรพอเพียงครับ ครับ กับการทำเกษตรไทยบ้านนาครับ เราต้องลองครับ ลองทำนะครับ ถ้าไม่ลองเราก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุนครับ เกินครึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับวิถีไทยบ้านโคนบ้านนานะครับ เกษตรไทยบ้านบ้านครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ กับการทำเกษตรพอเพียงนะครับ เกษตรผสมผสานไทยบ้านเราครับ โอกาสดีๆนะครับ สุขภาพดีเมื่อไหร่ครับ ก็ได้เจอกันอีกครับ สวัสดีครับ